ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในช่องนัดเกมมิ่งคนติดตุ๊กตา วันนี้เราจะมาเล่นเกม World of Tanks กันนะครับ ผมจะหาเงินไปปลดล็อก kv 1s คันนี้ ที่วิจัยเรียบร้อย แต่ว่ายังมีเงินไม่เหรียญเงินไม่พอในการวิจัย ซึ่งผมจะเอาคันไหนผมก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวแป๊บนึงแต่มันเข้าบ้านไล่ไก่ไปอ้อตอนนี้ผมไล่ไก่เสร็จแล้วนะครับ เรามาเริ่มเล่นกันที่รถถังคันไหนก่อนดี เอวีสิบแพนเซอร์สามแพนเซอร์สามจุดสามห้าเอ่อวงเล็บเปิดทีวงเล็บปิดแพนเซอร์สองหรือแพนเซอร์แพนเซอร์ระดับอะไรนะ ระดับ สี่ D หรือที่หนึ่ง E เอ้ย ที หก E หนึ่ง Galaxy หรือ เค บี วัน ของสหภาพโซเวียต ที่สามสี่แปดสิบห้าสหภาพโซเวียต ทีสามสิบสี่สหภาพโซเวียต ซึ่งลายพรางผมไม่ซื้อนะ เพราะว่าเปลืองเอาอันไหนดีนะ คันไหนเอาคันนี้ออกไปก่อน เดี๋ยวรอตอนมันลบเลยนะครับ โอเคแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มลบกันแล้ว เข้ามาทำไมนะผมเป็นที่สามสี่แปดสิบห้าข้างล่างนะ มีไทเกอร์หนึ่ง เค บี สอง อยากเสียเปิดเสียงชนรถถังประจำชาติอยู่จะรอดไหม ไม่รอดแต่ยังนี้ก็ได้เงินแหละน่าจะเดี๋ยวหาศัตรูแป๊บไทเกอร์หนึ่ง อีบีแทงฝั่งเรา จะหาที่ จะหาที่เล่นกันหรือเปล่า ไปบุกเข้าแนวหน้าเลยดีกว่า ไม่สิเราไปบุกแล้วกลายเป็นเป้าเราเอาคะแนนจากฐานฐาน บี ก่อนเดี๋ยวนะใช่ไหมโอเคยึดยึดอยู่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 โอ้ยยึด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 ก่อน โอเค กันฐานกันฐาน หลักการเล่นทีสามสี่ก็ จะไม่ออกไปข้างหน้า เราจะ พยายามไม่ออกไปข้างหน้า เพราะว่า จะกลายเป็นเป้า แต่ก็ไม่ได้ให้ให้ซุ่มอย่างเดียวนะก็ต้องออกไปสู้ด้วย เพราะคันนี้ก็ไม่ใช่สายสไน คันนี้สายมันมันสายบุกอะเออ แต่ก็ไม่ได้ให้บุกขนาดนั้น ก็จะโดนอะ เห็นไหม ตามที่ผมบอกเลย ก็ไม่ได้ให้บุกมากแล้วก็ไม่ได้ให้ซุ่มมากด้วย เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราบุกมากก็จะกลายเป็นเป้า ถ้าไม่บุกก็เขาก็ไม่รู้ เราก็จะกลายเป็นเป้านิ่งอยู่ตรงนั้นอะเออ จริงไหม กลายเป็นเป้านิ่งแล้วก็หนีไม่ได้ด้วย มันมีไทเกอร์หนึ่ง อยู่ตรงนั้นแล้วเพื่อนก็ไปไฟอยู่ แต่ว่าไหมนะ อ้อมมา เหมือนไทเกอร์ผมจะยิงเข้าไม่ได้เลย ไอ้ไอ้ไทเกอร์หนึ่งมันก็อย่าไปเปรี้ยวตรงนั้นสิ เอาโห แม่งมีกันตั้ง ใครยิงกู ไอ้ขี้ เค วี สอง เหมือนแบบ โอเค นี่เอกปืนใหญ่โคตรๆเลยนั่นน่ะ เว้ยนี่เอกปืนแรงมากเลยนะ มันปืนแรงแต่มันไม่ยิงเอองงปะ แพ้ ไอ เค วี สองมันปืนแรงแต่มันไม่ยิง แต่ทำลายได้อยู่ แต่ได้เงินก็ ก็ไอ้คันเนี้ยมัน มันมีหลายวิธีเล่น แต่จะซุ่มจะบุกจะอะไรแบบนั้นน่ะ คือ ถ้าบุกอ่ะมันกลายเป็นเป้าแล้วคุณจะแตกก่อนเพื่อนเลย ก็ทั้ง ไอ้คันนี้นะเราต้องเอาสไนไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อน แล้วก็ ค่อยไป ค่อยไป ออกแนวหน้าแนวหน้ารู้จักไหม ค่อยไปออกแนวหน้า อืม คันนี้มันก็เป็นสายพวกสายบุกลักษณะอะเออ มันไม่ใช่ heavy tank ที่แบบคุณจะไป heavy heavy ไปแบบไปเป็นตัวรับกระสุนไม่ได้มัน ไอ้คันนี้มันก็รับเยอะๆไม่ได้ เลือดมันน้อยอีกอย่างหนึ่งเกราะมันก็น้อยเหมือนกัน ซึ่งคันนี้คุณต้องแบบทั้งซุ่มแล้วก็ทั้งบุกไป อย่างที่คุณเห็นน่ะเออคันนี้นะเราอย่าเอามันพยายามอย่าเอามันไปสู้ ต้องปลอดภัยไว้ก่อนในคันนี้ไม่งั้นคุณจะตายก่อนเพื่อน พวกคุณเหมือนจะไม่ค่อยชอบ คันนี้ใช่ไหม แต่จริงๆอ่ะมันโหดนะ ถึงจะเกราะมันน้อยเลือดมันก็น้อย damage นะ มันเกินมันเกิน damage ที่กำหนดให้ได้เลยนะไอ้คันนี้ ซึ่งผมไปคิว เดี๋ยวคิวตรงนี้ด้วย เพื่อนเขาไม่ไหว นั่นไง เราต้องเป็นพวกสไนอ่ะเออไอ้คันนี้ มันก็ไม่ใช่พวกสไนนะมันพวกบุกเลย มันเป็นของพวกบุกอ่ะเออ เข้าใจไหมพวกบุกอ่ะ บุกแบบประชะประจันหน้าแต่ก็ไม่ควรประจันหน้าขนาดนั้น คุณควรที่แบบจะระวังกระสุนด้วยเพราะไอ้คันนี้มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้เกาะหนาเลือดเยอะอะไรมาก แล้วคุณ เออคุณผู้ชมลองดูหลอดเลือดนั่นสิ น่ะผมโดนยิงแป๊บเดียวมันมันหายไปเกือบครึ่งหลอดละ แสดงว่าไอ้คันเนี้ยมัน ไม่ค่อยไหว แล้วดูตอนนี้ก็เกือบจะแตก คือ เนี่ยไอเนี่ยมันจะฆ่าให้ได้เลย ดู แต่ น่ะ ไออะไรอ่ะผมอ่านชื่อมันไม่ได้ จะเรียกว่า วี เค สามศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง พี ก็แล้วกัน ไอ้คันนี้มันยิงแรง แล้วถ้าเกิดมีนะ ทีสามสี่ไม่ควรออกไปเลย คือควรจะซุ่มแล้วก็ออกไปบุกด้วย อืมมันก็ ไอ้คันนี้มันก็ไม่ใช่สายซุ่มมาก มันก็สายบุก คือคุณเจ้าเข้าใจไหม อาจจะย้ำ อาจจะย้ำเยอะไปหน่อยว่าเอออะไรแบบนี้ เดี๋ยวก็ต้อง เอาฟ้ามาเงินใน เค วี ไอ เค วี วัน ไอ เค วี 1s เนี่ยไอคันนั้น S โอเคมีอะไรให้ดูไหม เก็บ quest ได้เงิน quest มันได้เงินครับ ภารกิจมันคือ quest ทำลายรถถัง คันในขนาดออกรบด้วยพาหนะที่ระบุไว้ด้านล่างสหภาพโซเวียตหรือญี่ปุ่น แล้วก็นี่เรียบร้อย แต้มเพิ่มค่าประสบการณ์ ผมเอาเป็น เค วี หนึ่งออกไปลุยเลยดีกว่า คันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเอาไปแทงได้นะ คือมันไม่ใช่ heavy tank แบบ ของเยอรมันหรือประเทศอื่นๆนะ มันไม่ใช่แบบนั้นนะ เกราะมันไม่ได้หนาบ้า เวอร์วะเวอร์ เวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นนะ เกราะมันไม่ได้หนา ข้างมันถ้ามันหันข้างอ่ะยิงเข้าได้เลย อืม ก็ต้องระวังด้วยไอ้คันนี้ก็ต้องระวังคันนี้คือ ถ้ามันไปแทงไม่ได้อะถ้าเกิดคุณได้คันนี้แล้วคุณจะเอาไปเที่ยวไปแทงนะผมว่าไม่ควรผม บอกเลยว่าไม่ควรเพราะคันนี้ก็ต้องเพราะคันนี้มันจะเหมือนทีสามสี่แปดห้าอยู่ ใช้หลักการเดียวกันแต่ว่าไอ้คันนี้ผมจะเอาไป มันจะเข้ามาทำไมวะ คือหลักการคันนี้มันคล้ายๆกันครับแต่ว่า คันเนี้ย ผมอะเอาไปเป็น heavy อยู่เอาไปเป็น heavy อยู่ แล้วก็เอาไปเป็นพวกสายหลอยสายหลอยสายอะไรพวกนี้ ใช่ เพราะว่าคันนี้เกาะมันก็ไม่ได้หนามากดี เอ็มหกอะมันจะหนาอยู่นะ ไม่สิมันไม่ได้หนาอยู่หรอกมันหนามากเลยแหละ หนาจน รถถังของผมมันยิงไม่เข้าเลย แต่ว่าก็พอยิงเข้าได้อยู่แล้วคือมันก็ชนะ แต่ว่าไอ้คือแรง ไอ้คันนี้แม่งแรงสัตว์เลยเนี่ย คัน คือ เค วี หนึ่งนะ เค วี หนึ่งคุณต้องเอาหน้า คันเนี้ยควรเอาหน้าไปรับมากกว่าเอาเอาข้างไปรับ เพราะหน้ามันอะเกาะหนาอยู่ แต่คันนี้มันแต่ kv หนึ่ง S อะมันเจาะได้เลย ซึ่งไม่ประจันกันละ ดูดูดูแปดสิบแปดโดนมันยิงแค่ครั้งแค่ครั้งเดียวมันก็ตายแล้วเนี่ย อ่าไม่เป็นไร เริ่มมาก็แตกได้ ยิงมันเพื่อน เอ็งถึงขั้น heavy tank โหดๆเลยนะเฮ้ย โอ้สตุก สตุกสาม จี สตุกสาม จี ผมกลายเป็นศพด้านหลังนั่น แล้วใครมันสู้กัน แพนเซอร์อยู่ด้านหลังเองน่ะ kv หนึ่ง S เป็นตัวหนึ่งที่มันโหดกว่า kv สองแน่นอน ผลผมพูดจริงมันโหดกว่า kv สองแน่นอน คุณลองไปดูประวัติของ kv หนึ่ง S สิครับ ว่าจะวิจัยไปเป็น ไอ เอส สอง ที่ยิงคิงยิงไทเกอร์ตายได้เลย ยิงคิงไทเกอร์เกอร์แตกได้เลย ไม่เชื่อก็ลองไปดูมัน ดูดูดู ดูความแรงของมันสิ มันเอาถึงขั้น heavy tank ทั้งแบบ heavy tank ที่เป็นสาภาพเดียวกันแตกได้เลย และแน่นอนล่ะครับว่าคันนี้ถ้าเกิดคุณเห็น กระบอกปืนมันเป็นแบบเนี้ย แล้วคุณเป็น ที สามสี่ หรือ ที สามสี่ แปดสิบห้า ไม่ควรเอาไปไฟเลยเพราะไอ้คันเนี้ยยิง ยิงทีเดียวเลือดหายไปครึ่งหลอด ถ้าให้ผมเดานะ หายไปครึ่งหลอดแน่นอน ถ้าไม่หายไปครึ่งหลอดก็เกือบแตก หรือไม่ก็หายไปแบบ เยอะพอสมควร ไอ้คันนี้ผมไม่อยากเอาออกไปไฟเลย มันสาภาพ อะไรเดี๋ยว มันสาภาพ มันสาภาพอะไรอะสหรัฐอเมริกา ไม่รู้แต่ที่รู้คือจะเอา kv หนึ่งไปไฟอย่างหนึ่ง จะเอาคันไหนไปไฟดี ที่สามสี่เหรอ ลองดู เอส ยู ไอ้นี่มันยานพิฆาตยานก่อยอีกแล้วแล้วนี่ ไอ้คันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะแทงโหดนะเนี่ย ผมก็เคยฆ่ามันนะ โดยที่เป็น ที สามสี่อะ ที สามสี่หรือ ที สามสี่หรือห้านะ จำไม่ได้ แต่ที่รู้คือเคยฆ่ามัน ฝั่งเรามี heavy tank กี่คัน ที สามสี่และสิบห้าลูกพี่กูเลย นี่นี่นี่ ใช่ อี ไม่เข้า เป็น มึงมาตุ้มอะไรข้างบนวะ ตามมาสิ นะ มึงซุ่มข้างบนกูสู้ข้าง นะ ไม่เอาแล้ว ทีไทเกอร์หนึ่งสามหนึ่งมา มันเป็นคันซุ่มอยู่ด้านบน แล้วพวกนี้จัดการเลยมั้ย เยี่ยม เยี่ยมบอย อืม ไอ้ไทเกอร์หนึ่งสามหนึ่งนี่ก็ไม่อา นี่ไม่กล้าออกไปเลยนั่นน่ะ ผมรู้ ผมแน่นอนเลยว่ามันจะหลอยผม หลอย หลอย หลอยมัน หลอย แล้วใครบอกให้คุณเอากระสุนไปอยู่อยู่ข้างบนหัวครับ ยิงหัวระเบิดไปเลย ถ้าเกิดเจาะเกาะได้นะ สงครามโลกของจริงเนี่ย ที่สามสี่เจาะเกาะไปเข้า เข้าแบบไปเข้าหัวไอ อะไรอะไอน่ะ ไอไทเกอร์อะ บอกเลยว่ามันแตกครับ มันแตกทั้งคนขับแตกทั้ง บอกเลยแตกทั้งคนขับแตกทั้งเนี่ย แตกทั้งรถถังแน่นอน ใคร มันอยู่คนละที่กัน เยี่ยมเลยมันไม่ยอมปรากฏตัว โอเคแตกไป ชนะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย โดนยิงเกือบตายนั่นน่ะยังรอดกลับมาได้เลย เออแล้วเมื่อไหร่จะเก็บได้นะ โอ้ยฟาร์ม ต้องฟาร์มมันต้องฟาร์ม เอาที่สามสี่แปดสิบห้าไป อืออ่า อ่า ทำไมเหมือนผมเห็นไทเกอร์หนึ่งสามหนึ่งเยอะขึ้นเนี่ยในสนามรบ มันเหมาะกับด่านนะ อืม อุ้ย มันเข้าทางกันเลยเหรอ แล้วคุณจะไป เทพเจ้าเลยพวกนี้เนี่ย ไอ้พวกนี้มันแรงระดับพระเจ้าเลย ผมว่าคุณมาผิดที่นะครับ แม่งเหลือกันแค่สองคน ไม่เป็นไร แพ้รอบนี้ก็ไม่เป็นไรชนะมาหลายรอบแล้ว แต่ถ้าชนะนี่อยากตายเลยนะ แม่งเหลือแค่คันเดียวแล้วชนะได้ก็ จะบ้าตายแล้ว เสียงอะไรข้างบนน่ะนะ มันจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ รถถังกันหน่อยดี ทีหก อี หนึ่ง Galaxy มา ฟาร์มมือ เดี๋ยวตัดไปตอนที่มันออกรบกันเลยก็แล้วกันครับ ตอนนี้ก็เริ่มกันแล้วนะครับ ครั้งนี้ เออรอบนี้ รอบเดียว แล้วเดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปแล้วครับ หรือไม่ถ้ามันยังไม่ผ่านรอบนี้ก็น่าจะกินพื้นที่ จากภาพอะไรผมไม่รู้ แต่ที่รู้คือไอ้คันนี้ยิงแรงทุกคนไม่เคย คันนี้ผมว่าควรเอาไปลอย แล้วก็เอาไปสไนด้วย มันโหด มันจะมี มันมีให้ฟรีนะครับไอ้คันเนี้ย มันไม่ได้ มันไม่ได้ต้องไปเก็บเองนะ มันมีให้ฟรี ตายละ ไม่เอาละ คุณพระเจ้า ทีสามสี่แปดสี่ ทีสามสิบสี่ แม่ง แค่ไหนเชีย ปะ ปะโต๊ะ ดีมากไอ เค วี หนึ่ง เอ้ยดีมาก เค วี หนึ่ง Track คุณพระช่วย เค วี หนึ่ง คุณไม่ใช่พระเจ้านะครับ คุณพระคุณเจ้า ถ้ารถถังคันนี้พูดไทยได้นะจะพูดว่าโอเคไม่แกช่วยลูกด้วย แล้วก็ควรพระเจ้ามาเจ้าช่วยลูก แล้วก็ควรพระเจ้ามาเจ้าช่วยลูกด้วยด้วย เพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆ ที่สไตร นี่เองจะเอาเอ็มสี่เชอร์แมนให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย อืมแตกแน่นอน แตกแน่นอน แตกแน่นอน ไม่มีค่ะ ยิงยิงตีนสกัดแล้วก็แตก โอเค ปิดคลิปเรียบร้อย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามช่องผม ด้วย และอย่าลืม ลืมว่า ต้องกดไลค์ด้วยนะ เพราะว่า ผมลงคลิปใหม่ ให้มันไม่ค่อยมีคนกดไลค์ให้เลย และเดี๋ยวผมก็จะไม่ทำคลิปลงแล้วนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ